ไพ่ยมทูตบทที่เจ็ดสิบสี่ถ้ำที่น่าสะพรึงกลัวนับเป็นเรื่องขู่ขวัญผู้คนเจอฐานอย่างยิ่งนึกไม่ถึงในฐานที่ซ่อนคัมภีร์ฝีมือล้ำค่าจะถูกผู้คนมายึดครองอยู่ก่อนได้ อาศัยความสามารถของฝ่ายตรงข้ามที่ฝ่ามือเดียวก็ฟาดลองเจ้าสำนักกิมสีเหมิงจนปีกระเด็นออกมากระอักโลหิตที่ปากถ้ำได้พลังฝีมือระดับนี้ขู่ขวัญผู้คนจนสั่นสะท้านแล้วบกเทนล่างตระหนกจนยืนตะเริงลานแต่สปาก็ถูกขู่ขวัญจนตะเริงลาน บอสเชียแขยิ่งหวาดหวั่นจนหน้าเปลี่ยนสี ทั้งสามยืนแน่วนิ่งดุจรูปสลักจากตอไม้ไม่ผู้ใดเคลื่อนไหวไม่ผู้ใดส่งเสียงทั้งสามต่างถูกเหตุการณ์ที่พันอุบัติอย่างไม่คาดหมายขู่ขวัญจนตะลึงลานไปเนื่องเพราะเป็นเรื่องผิดคาดหมายใหญ่หลวงนักทั่วบริเวณเงียบวังเวงดักสุสานหัดมัจจุราชที่น่าสะพรึงกลัวพันยื่นมาครอบคลุมทั่วทั้งบรรยากาศของเขาลมหนาวที่โชยพัดคุกคามทั้งสามจนสิวกายเฮือกใหญ่ อีกเนิ่นนานให้หลังปกเทนล่างเป็นผู้ได้สติขึ้นก่อนเหลือบมองสตรีอาภรณ์เขียวที่นอนแน่นิ่งกับปากถ้ำแล้วพันศึกกายปาดเข้าไปจี้จุดทั่วร่างนางหลายแห่งแต่แต่ปากสิวกายด้วยความหนาวในเฮือกหนึ่ง ถอยออกจากปากถ้ำมาโดยไม่รู้ตัวขณะเวลานั้นความสยดสยองยังครอบคลุมจิตใจผู้คนมิเสื่อมคลายปกเทนล่างเหลือบมองใต้สปักแวบหนึ่งแล้วตวาดผู้อยู่ในถ้ำเป็นใครแต่สปักงุนงงไปแล้ว ผู้อยู่ถ้ำเป็นใครจะทราบได้อย่างไร แต่ปกเทนล่างกลับมีความเห็นแต่สปักต้องทราบอยู่ก่อนว่าในถ้ำมีคนกระทั่งมันยังอาจเป็นสหายของใต้สปักก็ได้แต่สปักงุนงงวูบจึงตอบไป ข้าพเจ้าทราบได้อย่างไร ใคร ท่านไม่ทราบผู้อยู่ถ้ำเป็นใครใช่ไม่ทราบปกเทนล่างไม่ทราบผู้อยู่ถ้ำเป็นใครกันแน่เมื่อฝ่ายตรงข้ามสามารถฟาดรองเจ้าสำนักของมันจนบาดเจ็บสาหัสในฝ่ามือเดียวความสูงส่งในวิชาฝีมือมันเป็นที่น่าหวาดหวั่นพั่นใจยิ่งแล้วปกเทนล่างขบคิดอย่างรวดเร็วชั่ววูบจึงแค่นหัวเราะกล่าว เรากลับต้องการดูผู้อยู่ถ้ำเป็นยอดคนเยี่ยงไร ขณะส่งเสียงผิวกายป่าไปที่ปากถ้ำอีกราครั้งนี้แต้สิปักไม่ขัดขวางมันเพราะมีความเห็นให้ปกเทนล่างเข้าไปทดลองดูสักคราก็ดีอยู่ปกเทนล่างเดินเข้าไปสามก้าวพันหยุดเท้าขายได้คิดตวาดใส่ในถ้ำขอถามสหายที่อยู่ในถ้ำเป็นผู้ใด ในถ้ำเงียบวังเวงไม่มีเสียงใดๆสักแผ่วเบาสีหน้าปกเถนล่างแปรเปลี่ยนไปวูบตวาดด้วยโทสะหรือสหายในถ้ำไม่อาจพบเห็นผู้คน ยังคงไม่ผู้ใดตอบโต้มาปกเถนล่างคุณเครื่องจะโตสนริกตวาดอีกครั้งหรือสหายในถ้ำเป็นบุราณนางคณิกาคำด่ายังไม่ทันสิ้นสุดมีเงาดำก้อนหนึ่งพุ่งตรงก็ใส่หน้ามันดังสายฟ้าปกเถนล่างรีบหิ้วตัวหลบจึงหลีกอาวุธลับสีดำไปโดยหวุดหวิดมีเสียงฉาดดังๆประกายไฟกระจายรอบข้างอาวุธลับนั้นฝังเข้าไปในผนังศิลาหลายนิ้ว เมื่อปกเถนล่างจับตามองต้องตระหนกจะสะดุ้งเฮือกใหญ่ ที่พุ่งออกมาใส่ในเลยเป็นอาวุธลับใด มันเพียงใบไม้ใบหนึ่งเท่านั้น สามารถใช้ใบไม้ต่างอาวุธนับว่าไม่ง่ายดายอยู่แล้วอย่าว่าแต่ยังสามารถฝังเข้าไปในผนังศิลาหลายนิ้วความสูงส่งของพลังฝีมือคนผู้นี้นับว่าคู่ขวัญมันจนฝ่อแล้วจริงๆบกเทียนลั่งวาดวันจนตัวเย็นเฉียบยืนแน่วนิ่งไม่กล้าบุกเข้าไปในถ้ำอีกแต่แต่ปากเมื่อเห็นเช่นนั้นแค่นหัวร่อกล่าวเจ้าสำนักเป็นไรไม่กล้าเข้าไปแล้ว เมื่อถูกใต้เสปากเย้ยหยันเยี่ยงนั้นบกเทนลั่งคุณแค้นจะตัวสั่นระเร็กหน้าเขียวขำแผ่เสียงหัวร่อแล้วสาวเท้าเข้าไปในถ้ำทันใดมีเสียงแค่นหัวร่อดังที่นอกถ้ำแต่สปากรีบกวาดตามองเห็นเงาร่างหลายสายกำลังรีบเข้ามาดังเหินบินชั่วพริบตาเงาร่างสามสายได้มาถึงที่ปากถ้ำแต่สปากพอเพ่งมองต้องตระหนกจนแทบอุทานผู้มาถึงก็เป็นประมุขผาขิบหวยไงและบริวารอีกสองคน ประมุขผาขิบหวยไงเหลือบมอปกเทียนล่างที่เข้าไปถ้ำแล้วแค่นเสียงกล่าวเจ้าสนักมีฝีเท้าเยี่ยมยอดยิ่งการพันมาถึงที่นี้ของมุขผาขิบหวยไงมีเพียงผิดคาดหมายใต้เสปักอย่างยิ่งเท่านั้นยังสร้างความตระหนกแก่ปกเทียนล่างไม่น้อยเช่นกันพลังฝีมือฝ่ายตรงข้ามหายด้อยกว่ามันไม่ สายตาประมุขผาขิบหวยไงเบินมาจ้องมองใต้เสปักพางถามเสียงเย็นชาแต่ใส่ปักที่ซ่อนของล้ำค่าอยู่ในถ้ำนี้ ใช่แล้วเฮ้อเฮ้อเมื่อหลายเดือนก่อนท่านฉวยโอกาสที่พวกเรากำลังต่อสู้หลบหน้าหนีจึงพ้นเงื้อมือไปได้ชั่วคราวตอนนี้เราถามท่านอีกราวิชาฝีมือของท่านไปฝึกได้จากผู้ใดกันแน่แต่ตะปักตอบเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าเคยตอบแล้วว่าไม่บอกให้ท่านทราบ ท่านอย่าบำเพ็ญตนเป็นคางคกยางหัวไม่ตกไม่สำนึกแต่ตะปักฉุกใจคิดย้อนถามเสียงเยชาข้าพเจ้ากลับต้องการถามท่านก่อน ลองถามมา ท่านเป็นผู้ใดกันแน่ประมุขผาขิบหวยไง ตำแหน่งนี้ข้าพเจ้าทราบแต่ทว่าท่านไฉนแอบอ้างนามข้าพเจ้าไปก่อตั้งบ่อนการพนันกลางโอ้ตู้เตีย จุดมุ่งหมายอยู่ที่ทีตีหวยไป แปะไปเซนองค์กับลุยขวงถูกท่านฆ่าตัวไป ถูกแล้วขอถามไงจูทั้งสองคนนั้นมีความแค้นใดกับท่าน ไม่มีในเมื่อไม่มีอย่างนั้นท่านฆ่าตัวทั้งสองไปด้วยความมุ่งหมายใด เพราะท่านเพราะข้าพเจ้าหมายความอย่างไร ท่านเพราะต้องการช่วยสองคนนั้นต้องไปที่ผาขีบหวยไงแน่ดังนั้นเราก็พอจะชิงทีตีหวยไปจากตัวท่านมาได้เฮ้อไงจูมีจิตใจอำมหิตจนชั่วร้ายจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าไรผิดไม่ใช่ชายชาตรีแต่แต่ปากเหลือบมองบกเทียนล่างที่ยืนอยู่ในถ้ำแวบหนึ่งแค่นหัวเราะถาม ไงจูใช่ต้องการทราบวิชาฝีมือข้าพเจ้าได้จากผู้ใด ใช่เรื่องนี้ปกเทียนล่างรู้จักบอกกับท่านแน่ มันทราบถูกแล้วสายตาผมุผาขีบหวยไงเบือนไปหาปกเทียนล่างทันทีแค่นเสียงถาม ไม่ทราบว่าจานี้เป็นความจริงหรือไม่ปกเทียนล่างตอบเสียงเย็นชาใช่ข้าพเจ้าทราบ ผู้ใดถ่ายทอดให้มัน ข้าพเจ้ายังไม่บอกในตอนนี้ เพราะเหตุใดเพราะการเข้าไปหาของมีค่าในถ้ำก่อนประมุขผาขีบหวยไงก็พันถึงความสำคัญนี้มาได้จึงแค่นหัวเราะยามแล้วกล่าว ก็ได้รอพบเห็นของแล้วค่อยบอกให้ก็ไม่สายเกินไป วาจามันพอขาดคำร่างปาดเข้าไปที่ปากถ้ำเหลือบมองโลหิตที่สตรีอาภรณ์เขียวกักไว้มากมายแวบหนึ่งจึงหยุดเท้าไว้เล็กน้อยเหลือบมองปกเทียนล่างพางถาม ไม่ทราบคนในสำนักท่านถูกผู้ใดทำอันตรายบาดเจ็บ คนในถ้ำเฮ้ยคนในถ้ำใช่เช่นนี้เป็นว่ามีคนชิงเข้าไปก่อนแล้ว ใช่ คำนวณตามความนี้พลังฝีมือคนในถ้ำต้องไม่ด้อยนัก น่ากลัวไม่ด้อยเป็นบุคคลเยี่ยงไรกันแน่ไงจูต้องการดูแน่นอนเฮ้อเฮ้อน่ากลัวไงจูไม่กล้าฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนั้นทดลองดูก็แล้วกันเชิญไงจูได้ไงจูประมุขผาขีบหวยไงแค่นเสียงกระดัง องครักษ์ซ้ายขวา ชายชราหนึ่งอ้วนเตี้ยหนึ่งผอมสูงรับคำ เสร็จน้อมรับคำสั่งเข้าไปดูผู้อยู่ในถ้ำเป็นบุคคลเยี่ยงไร น้อมรับคำสั่งองครักษ์ทั้งสองรับคำแล้วเหลือบตาสบกันแวบหนึ่งจึงสาวเท้าเข้าไปถ้ำเงียบวังเวงวังเวงจนน่าสะพรึงกลัวสายตาผู้คนทั้งปวงต่างจับมองหลังคนชราชุดดำทั้งสองที่กำลังเดินเข้าไปถ้ำแนวนิ่งจนทั้งสองเลือนหายเข้าในความมืด นอกจากเสียงฝีเท้าเบาแว่วออกมาแล้วแทบยินเสียงอื่นใดทั้งสิ้น ใบหน้าของแต่ละคนต่างมีแววหวาดหวั่นพรั่นพรึงขึ้นกระทั่งลมหายใจยังไม่กล้าระบายแรงๆเสียงฝีเท้าแว่วไกลออกไปทีละน้อยบรรยากาศที่ตื่นเต้นจนตึงเครียดยิ่งนานยิ่งหนักอึ้งทันใดนั้นเสียงแผดร้องโหยหวนดังขึ้นสองคราทำลายความเงียบในเขาจนน่าสะท้านขวัญและแล้วเงาร่างสีดำสองสายพุ่งปราดออกจากถ้ำดังดาวตกผู้คนทั้งมวลต่างตระหนกจนร้องอุทานเซ็งแซ่ เสียงโครมโครมดังสองครั้งองครักษ์ชุดดำทั้งสองนอนแน่นิ่งกับพื้นโลหิตหลั่งไหลจากปากไม่ขาดสายนับเป็นเรื่องสถานขวัญเหลือประมาณสะพรึงกลัวจนผู้คนยากยิ่งจะยอมเชื่อประมุขผาขิบหวยไงพุ่งปราดเข้าไปที่ข้างองครักษ์ทั้งสองใช้ฝีมือรวดเร็วดังประกายไฟจี้จุดในร่างของทั้งสองอย่างรวดเร็วจากนั้นยัดยาเข้าในปากมันคนละเม็ดนวดเฟ้นองครักษ์ร่างผอมสูงครู่หนึ่งมันจึงได้สติขึ้นช้าช้า ประมุขผาแค่นเสียงถาม ท่านเห็นกระได สิทธิ์ สิทธิ์ มันตะกุกตะกักแล้วสีกายที่ความหวาดหวั่นขวัญเสียไม่กล้ารายงานต่อไปอีกสภาพอย่างนี้ยายไม่ก่อกวนผู้คนจนตื่นเต้นได้ ประมุขผาตวัดด้วยโทสะ ท่านเห็นกระไรกันแน่ สิทธิ์เห็นแล้ว เล่าช้าๆก็ได้ องครักษ์ผู้นั้นข่มกั้นความหวาดกลัวชั่วครู่จึงได้กล่าว ศิษย์ไม่เห็นกระไดทั้งสิ้น ว่ากระไดไม่เห็นคน ใช่แล้วเพียงเห็นเงาสีดำพุ่งว่ามาทรวงอกของเราสองออกขายถูกค้อนใหญ่ฟาดใส่จากนั้นสิ้นสติไม่ทราบเรื่องราวใด เงาดำนั้นเป็นกระไดแน่ ขายคนและก็ขายสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดผู้คนทั้งมวลต่างโพ่งถามไปด้วยความตื่นเต้นสงสัย องครักษ์ร่างผอมสูงกล่าว แต่จะเป็นกระไดแน่พวกเราไม่เห็นชัดตาก็แล้วกัน ประมุขผาขิบหวยไงยังถามย้ำอยู่อีกเนิ่นนานแต่เท่าที่องครักษ์ผอมสูงทราบก็เป็นเพียงที่รายงานเท่านั้น ประมุขผาขิบหวยไงหดลุกขึ้นกล่าวด้วยความแค้นเคือง เรากลับไม่เชื่อผู้อยู่ในถ้ำจะเป็นคนสามหัวหกแขน จบคำสืบกายแปลกเข้าไปในถ้ำทันใดนั้นพริบตาที่มุขผาขิบหวยไงสืบกายไปประกายสีขาวสายหนึ่งพุ่งออกมาจากในถ้ำ มุขผาขิบหวยไงรีบพลิกตัวหลบไปทันทีเงาขาวสายนั้นพุ่งมารวดเร็วดังสายฟ้าแต่พอพ้นปากถ้ำกลับลอยลิ้วดังปุยนุ่นในสายลมทุกผู้คนที่อยู่ปากถ้ำต่างจับตามองไปจุดเดียวกันทันทีที่ลอยลงพื้นเบาถึงกับเป็นกระดาษขาวแผ่นหนึ่งในกระดาษคล้ายเมฆสอนอยู่ด้วยแต่แต่ปักปกเถนล่างประมุขผาขิบหวยไงต่างพากันพุ่งตัวเข้าไปราวนัดกันไว้แต่พอเห็นอักษรในกระดาษทั้งสามต่างสูดลมหายใจหนาวเหน็บเฮือกใหญ่ ในกระดาษเขียนไว้ ผู้เข้าถ้ำต้องตายท้ายกระดาษมิได้ลงนามกำกับแต่อักษรเพียงสี่ตัวพอจะคูขวัญผู้คนได้ใหญ่หลวงแล้ว